สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาทำสติกเกอร์น่ารักน่ารักสำหรับตกแต่งของใช้กันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เคลือบ hologram นะคะ เดิมตัวกล่องอันนี้เนี่ยเป็นกล่องเรียบๆแบบนี้ค่ะ แต่พอติดสติกเกอร์ไปแล้วก็ดูน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องใส่แผ่นเกมแบบนี้ค่ะ สำหรับวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแค่ตัวสติกเกอร์ PVC แบบนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องปริ้นนะคะ สำหรับพิกัดสติ๊กเกอร์แล้วก็เครื่องปริ้นเนี่ยเดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูที่วิธีทำกันนะคะ ขั้นแรกเนี่ยก็ให้เราเซฟรูปที่เราต้องการเข้าไว้ในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็แอปที่ปอยใช้จะเป็นแอป PicsArt ค่ะ นี่ค่ะ เปิดแอปเข้ามาไปที่ Collage นะคะ แล้วก็เลือกที่ Freestyle ค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราเซฟมานะคะ สมมุติว่าปอยจะเลือกเป็น4รูปนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็กด next นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราก็ขยับ รูปให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะ นี่ค่ะ ขยับได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็กด next แล้วก็กด save ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปปริ้นกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะปริ้นใส่ตัวกระดาษสติกเกอร์ PVC อันนี้นะคะ สำหรับเครื่องปริ้นที่ปอยใช้จะเป็นเครื่องปริ้น Epson ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ปริ้นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์ hologram สำหรับเคลือบค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวปอยจะเคลือบ hologram ก่อนเลยนะคะ ปอยจะเลือกเป็น2รูปนี้นะคะ ก็ให้ตัดตัว hologram อันนี้เท่ากับขนาดของสติกเกอร์ของเราค่ะ แล้วก็แปะเคลือบลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยก็ตัดสติกเกอร์เคลือบออกมาพอดีขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสติกเกอร์นี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าติดแล้วติดเลยลอกออกมาติดใหม่ไม่ได้นะคะ ก็ค่อยๆติดไปค่ะ อย่าให้มีฟองอากาศนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ติดทั้ง2อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาติดเนี่ยก็จะเย็นๆค่อยๆติดไปทีละนิดค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาให้เราตัดกระดาษเท่ากับ บริเวณที่เราจะแปะลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากระดาษอันนี้มาทาบที่ตัวสติกเกอร์ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ตัดสติกเกอร์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าอยากให้ดูเนี้ยบยิ่งขึ้นเนี่ย ก็ให้ใช้ที่ตัดมุมแบบนี้ ตัดมุมทั้ง4ของสติกเกอร์นะคะ จะได้ดูมนๆกลมๆค่ะ นี่ค่ะ ตัดทั้ง4มุมเลยนะคะ นี่ค่ะ พอตัดมุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แกะสติกเกอร์ แล้วก็แปะลงไปบนกล่องได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลองทาบแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ดูน่ารักมากๆค่ะ นี่ค่ะ แกะแล้วก็ติดลงไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดออกมาแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ ถูกใจมากเลยนะคะ แค่นี้เราก็สามารถตกแต่งของใช้ของเราให้น่ารักขึ้นได้โดยไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วค่ะ เป็นวิธีที่ทั้งประหยัดแล้วก็ได้ความภูมิใจด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ